สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Sensei เช่นเดิมนะครับผมและใน mission ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าให้ Google Chrome นะครับผม ให้สามารถใช้เสียงพูดภาษาไทยในการ search หา หรือการค้นหาข้อมูลได้ครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพูดถึงการตั้งค่าตรงนี้นี่เอง เราจะเห็นได้นะครับว่าตรงนี้เรามีรูปไมโครโฟนอยู่ถ้าเรามีไมโครโฟน เราสามารถใช้เสียงของเราเนี่ย search หาข้อมูลได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์นั่นเอง ถ้าเราใช้ไมโครโฟนได้นะครับ ถ้าเรากดเลยตอนนี้แบบไม่ตั้งค่าอะไรเลย อันนี้ผมพูดนะ 1 2 3 4ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี error บ้าง เพราะว่า เครื่องไม่ รู้จักนะครับผมภาษาไทย ก็จะ default เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม เราจะมาแก้ไขตรงนี้กันให้รองรับภาษาไทยนะครับ ซึ่งการตั้งค่าจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับผม ส่วนที่1นะครับจะเป็นการตั้งค่าของ Google Chrome คือตัวของ Google Chrome เองให้เป็นภาษาไทยครับ และในส่วนที่2นะครับเป็นการตั้งค่าหน้าเว็บของ Search Google นะครับผมและ Google Search นะครับให้เป็นภาษาไทยและรองรับภาษาไทยนั่นเองครับผม โอเค เราไปดูวิธีการตั้งค่าเลยครับ อันดับแรกนะครับผมตั้งค่า Google Chrome ให้เป็นภาษาไทยก่อนครับ ก็ไปที่จุดๆ3บนเลยครับ นี่กดมาปุ๊บ ถ้าใครเป็นภาษาไทยนะครับ กดมาแล้วตรงเนี้ยจะขึ้นเป็นภาษาไทยเลยก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ไปส่วนที่ 2 ได้เลย แต่ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษของผมตั้งเป็นภาษาไทยก่อนครับ วิธีการตั้งนะครับผมกดเสร็จแล้วนะครับเลื่อน scroll เมาส์ตรงกลางลงมาครับ หาคำว่า setting ครับผม จากนั้นนะครับให้สังเกตฝั่งซ้ายมือจะมีคำว่า language อยู่นะครับ แบบนี้ให้คลิกไป1ครั้ง จากนั้นก็จะปรากฏหน้าของ language ตรงนี้ ถ้าใครมีไทยแบบผมเลย ถือว่าโชคดี แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้กด add ที่ language ตรงนี้ จากนั้นพิมพ์คำว่าไทยตรงนี้ครับผม แต่ผมอะพิมพ์แล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมอะ มีแล้ว ถ้าใครมีแล้วจะไม่ขึ้นซ้ำ ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้มา search คำตรงนี้แล้วกด add ครับผมตรงนี้ โอเค เมื่อเรา add เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆมาที่จุดๆ3จุดแบบนี้แนวตั้งนะครับ กดปุ๊บ แล้วกดอันบนนะครับ มันมีหัวข้อเช็คถูกอยู่อันเดียว จากนั้นกด rerun นะครับ หรือการเปิด Google Chrome ใหม่นั่นเองคราวนี้พอเปิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บ จะเห็นได้นะครับว่ารองรับภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ในหัวข้อนี้นะครับ เราสามารถใช้ภาษาไทยได้แล้ว แต่ไม่ในส่วนของ Google Search สมมติเราเปิดมาหน้าแท็บตรงนี้ ตรงนี้รองรับแล้ว เดี๋ยวขอ search ให้ดูก่อนนะครับนะก็ค้นหาด้วยเสียงเป็นภาษาไทยแล้ว ถ้ามันเอามาไปชี้ขึ้นแบบนี้คุณรองรับภาษาไทยแล้ว สวัสดีครับ เห็นไหมครับผมว่าตอนนี้ของผมอะ เรียบร้อยแล้วครับผมก็คือรองรับการ search ภาษาไทยแล้วนะครับ คราวนี้แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนใช้ในหน้าเว็บของ Google Chrome Google เขาเรียก Google Search ผมก็ชอบพูดสลับกัน นะครับผมหน้าเว็บนี้หน้าเว็บเนี่ยเป็นหน้าเว็บของ Google นะครับผมหรือที่เรียกว่า Google Search นะครับผมมันจะแยกส่วนกันนะครับระหว่าง Google Chrome กับ Google Search ถึงจะใช้คำว่า Google ด้วยกัน แต่ว่า เป็นในคนละส่วนกันเลยต้องค่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ในการตั้งค่าหน้าเว็บของ Google Search หรือ Search Google ในส่วนที่2แล้วครับผมให้เป็นภาษาไทย วิธีการตั้งในหน้านี้นะครับผมให้ลงมาที่คำว่า Setting ครับ กดคลิกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นเลือกที่คำว่า Search Setting ครับผม เมื่อเลือกที่ข้อนี้เสร็จแล้วสังเกตฝั่งซ้ายมือให้เลือกที่ Other Setting ครับ หรือกดตามเลยก็ได้นะครับ จะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ ตำแหน่งจะคล้ายกัน แล้วก็เลือกที่ Language ครับตรงนี้ จากนั้นนะครับผมตรงนี้เลือกเป็นไทยให้หมดครับ มี 3 ส่วนให้เลือกเป็นไทยให้หมดเลย จึ๊บแล้วก็พิมพ์ไทยขออนุญาตจึ๊บไทยเรียบร้อยConfirm จากนั้นตรงนี้เขาเปลี่ยนไทยผมแล้วแต่ผลการค้นหาก็ให้เลือกเป็นไทยด้วยนะครับผม ปึ๊บกดยืนยันโอเค เมื่อตั้งแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิด เบราว์เซอร์ไปได้เลยครับ จากนั้นก็เปิด Google Chrome ของเพื่อนกลับขึ้นมาใหม่นะครับผม และลองเข้าเว็บ Google Chrome ใหม่นะตอนนี้ผมเข้า Google Search แล้วนะครับผม แล้วลองจะใช้เหมือนกันนะครับ 1 2 3 4เห็นได้นะครับว่ารองรับการ search ภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากเมื่อกี้ที่ Error นะตอนต้นคลิปวิดีโอเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่นำมาฝากเพื่อนๆที่ทำให้เราสามารถใช้ Adaptive หรือทำให้เราใช้คอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โอเคครับผม mission ในวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดผมค้นพบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมันง่ายขึ้น ผมก็จะนำมารวบรวมไว้ใน channel นี้เช่นเดิมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ